เนี่ยดูตัวเลขที่เดินเนี่ยค่ะ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดอะไรผมว่ามันต้องมีเนื้อหาของโครงการนิดนึง
2 3 4 5 6
แล้วก็ค่อยไปสัมภาษณ์ร้านนะ
7 8 1
อันนั้นจะเอามาใส่ insert เพราะผมจะดึงเอามาใส่
2 3
insert
ใช่ซึ่งแต่ตอนจบมันจะจบอย่างนั้นมันจะมีพิธีกรสมมติไอ้สกู๊ป
6 7
มันจะมี
มันคือกึ่งสกู๊ปแล้วกัน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพและก็ นะครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมบุญยงค์ คนข่าวครับได้มีโอกาสมาฝึกอบรมนะครับโครงการฝึกอบรมการผลิตและนำเสนอข่าวสาร ดิจิทัลนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบกับอาจารย์วันนี้ครับก็ขอสัมภาษณ์อาจารย์หน่อยครับความเป็นมาเป็นไป นะครับ เรื่องการอบรมในวันนี้ เพราะว่าเมื่อวานได้เข้าอบรมกับท่านเนี่ย ท่านให้ความรู้กับเรามากๆ เป็นที่ประทับใจมากนะครับเชิญอาจารย์ครับ
อันนี้ถามผมไม่ได้ ถ้าความเป็นมา
เอาใหม่เอาใหม่
ลองไม่ลองเปิดคนเดียวก็ได้แล้วเดี๋ยวผมไปจิ้มให้สัมภาษณ์เนี่ยพี่ยืนเปิดคนเดียวแบบเมื่อกี้เชื่อผมเดี๋ยวผมจัดให้ เพราะนั้นต้องถามทางนู้นครับถามทางผมไม่ได้
ไหน ทำไหน
ไม่ยืนคนเดียวเลยพูดแบบเมื่อกี้ยืนคนเดียวงั้นเดี๋ยวแบบไปจิ้มถามใครนี่เชื่อดิเป็นสองคัด
จริงๆเรียกชื่อเล่นว่าโอก็ได้นะครับ อายุยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
เรียกน้องอะไรได้
เรียกน้องก็ได้ เอาบริหารมือก่อนเลยอ่ะโอเคโอเคได้ครับ ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เหมือนเป็นดาราเลยนะครับ มีสองกล้องตลอดเวลาเลยนะครับ <laughs> โอเค ใน session นี้นะครับจะนำทุกท่านนะครับไป ใช้จริงๆใช้คำว่าเรียนรู้ร่วมกันดีกว่านะครับ เกี่ยวเรื่องของการทำข่าวเชิงสืบสวนในส่วนของท้องถิ่นนะครับ ปัจจุบันเป็นยุคดิจิทัลแล้วนะครับ ยุคดิจิทัลแล้วนะครับ ยุคดิจิทัลก็คือว่าเครื่องมือดีขึ้น นอกจากเครื่องมือในการนำเสนอข่าวแล้วนะครับ เครื่องมือในการทำข่าวก็ดีขึ้นด้วยนะครับ มีเครื่องมือหลากหลายเลย
หรือศาลลง หรือไม่ได้พอชี้เราเพียงแค่เป็นการกล่าวหา หรือศาล ถึงศาลลงโทษแล้วพิพากษาแล้วเราก็ลงตามข้อความที่ศาลนะฮะไม่มีเติม ถ้าเราเติมไปเกินกว่าข้อความที่ศาลพิพากษา คุณก็อาจจะโดนด้วยเหมือนกันภาพก็จะเห็นเลยมีกระดาษอันหนึ่งที่ชู แล้วก็ วิพากษ์วิจารณ์หรือด่า แต่ไปดูกระดาษเนี่ยยับ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งโชว์ กระดาษยับนะ แต่ตัวอักษรไม่ยับ เห็นไหมฮะถ้าเกิดสังเกตดีแต่คนไปแชร์กันระเบิดเลยจังหวัดอื่นหรือเปล่า อำเภออื่นไหมอบตท้องถิ่นอื่นหรือเปล่าไม่เราก็ตั้งคำถามไปเรื่อยๆแต่ไม่ใช่ตั้งแล้วก็หายแต่เมื่อเราตั้งคำถามหรือตั้งประเด็นเราต้อง ต่อโจทย์ไปหามันไปเรื่อยๆว่าอ๋อไอ้นี่มันอย่างนี้โอ้โหว่าไอ้ นะครับความน่าเชื่อถือนำมาซึ่งอะไร
เครื่องมือนะ แต่ท่านรู้ไหมจริงๆแล้วเครื่องมือที่ดีที่สุดฐานที่ดีที่สุดตอนนี้คือที่ไหน ท่านดูบนจอนะ
คือน่าจะมาจาก ของสตงครับ
สตง
ครับ
เพราะว่า
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับระบบการเงินในการจัดซื้อจัดจ้าง
น่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวลองดูสตงนะ เลยขอปปชให้ปิดแล้วมันก็มีกฎหมายเกี่ยวเรื่องของการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเขาก็เลยปิดดูเท่าที่ดูได้นะครับ ไม่เป็นไร มีพ่อแม่ใช่ไหม ข้อมูลต่อไปเป็นอะไรครับ
ใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งช่องทางที่เราเลือกใช้สื่อสารอย่างเงี้ยครับบางทีมันก็มีผลนะต่อกลุ่มเป้าหมายเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าหลักนิเทศศาสตร์แน่นอนนะว่ามันนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำเห็นไหมครับว่ามีเลือดมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีผู้ต้องสงสัยอยู่5คนนะครับให้พี่ๆลองช่วยกันหาผู้ต้องสงสัยว่าใครนะครับเป็นคนฆาตกรรมผู้หญิงคนนี้
หมายเลข 2ครับ
นะครับ มี4